บทที่ 55 ความมั่นใจ ชื่อโลงศพหยิน ประเภทศาสตราธรรม ระดับลึกลับขั้นสูง คุณลักษณะมิติดูดเลือดสุสานหยิน วัสดุหลักพฤกษากลืนโลหิต สถานะพลังหยินรั่วไหล หมายเหตุจำเป็นยิ่งสำหรับการเดินทางไกล ระดับลึกลับขั้นสูงนี่มันอะไรกัน เจียงหลี่ตกตะลึงเดิมที่เขาคิดว่าหากสามารถครอบครองศาสตราธรรมระดับลึกลับขั้นต่ำได้ก็นับว่ายอดเยี่ยมแล้ว แต่สิ่งนี้คือมรดกของผู้ฝึกตนระดับแก่นทองคำ โลงศพที่ภายนอกดูธรรมดาและอาจขายได้เพียง3ตำลึงเงินในโลกมนุษย์ กลับกลายเป็นศาสตราธรรมระดับลึกลับขั้นสูง แม้ว่าพลังหยินของมันอาจรั่วไหลไปบ้างเพราะไร้เจ้าของเป็นเวลานาน มิได้รับการหล่อเลี้ยงดูแลอย่างเหมาะสม ทว่าระดับลึกลับขั้นสูงยังคงเป็นระดับที่มิใช่ผู้ฝึกตนทั่วไปจะมีโอกาสพบเห็นตลอดชั่วชีวิตของตน ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม เจียงหลี่สะบัดมือเบาๆโลงศพก็ลอยขึ้นพลางหดตัวเองลง จากขนาดใหญ่โตกลับกลายเป็นโลงเล็กจิ๋วเท่าฝ่ามือ ก่อนจะลอยเข้าสู่มือของเขา มันเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหนักและเบา หดขยายได้ตามใจอีกทั้งยังมีมิติภายใน เจียงหลี่ไม่รู้ว่าศาสตรามิติทั่วไปมีความจุเพียงใด แต่สำหรับโลงศพนี้กลับกว้างใหญ่จนเกินคาดคิด หากตัดเรื่องคุณสมบัติอื่นๆออกไปเพียงแค่เป็นศาสตรามิติ ก็สมควรคู่ควรแก่ระดับลึกลับขั้นสูงแล้ว เจียงหลี่ยิ้มกว้างหัวเราะออกมาอย่างลำพองใจ พลางโอบกอดโลงศพไว้แน่นด้วยความรักใคร่ ก่อนจะลุกขึ้นยืนเดินกลับไปยังเรือเหาะของหุบเขาหมื่นคัมภีร์ด้วยความพึงพอใจ เดี๋ยวก่อนดูเหมือนข้าจะลืมอะไรบางอย่าง บัดซบข้าลืมเก็บผีดิบดำเสียสนิท เจียงหลี่มัวแต่ดีใจที่ได้ครอบครองสมบัติ จนลืมไปว่าเขายังมีผีดิบดำผู้ทำงานหนักมาด้วย เขารีบย้อนกลับไปก่อนจะเก็บผีดิบดำขึ้นมา แล้วกลับไปยังเรือเหาะ เมื่อเรือเหาะของสำนักมาถึง สมรภูมิก็สงบลงแล้วเห็นได้ชัดว่าการต่อสู้สิ้นสุดลงโดยสมบูรณ์ เมื่อเขาค่อยๆเข้าใกล้ก็พบว่าทุกอย่างเงียบงัน ไม่มีสัญญาณของอันตรายใดๆแม่น้ำต้นกำเนิดซึ่งขุ่นมัวแต่เดิมบัดนี้กลับกลายเป็นสีดำสนิท ภายใต้แสงอาทิตย์ยามรุ่งสาง มันส่งกลิ่นเหม็นเน่าอบอวนไปทั่วจนแทบหายใจไม่ออก ไม่น่าแปลกใจเลยที่ศพหยินเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เหล่าผู้ฝึกตนรังเกียจ พวกมันเปรียบดั่งอาวุธชีวภาพโดยแท้ ปลาทั้งหมดในแม่น้ำสายนี้คงตายเรียบ กว่าระบบนิเวศจะฟื้นตัวคาดว่าอาจต้องใช้เวลากว่า50 ปี บนผืนน้ำยังมีแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่ลอยอยู่ เหล่าผู้ฝึกตนบางกลุ่มกำลังทุบทำลายมัน พร้อมใช้แหพิเศษทอดลงไป พวกเขามิได้หมายจะจับปลาเป็นแน่ แต่กำลังค้นหาอะไรบางอย่าง เจียงหลี่เจ้ากลับมาแล้ว เจ้าได้รับบาดเจ็บหรือไม่ เมื่อเจียงหลี่กลับมาถึงค่ายของหุบเขาหมื่นคัมภีร์ เขามิได้พบผู้อาวุโสหวงซานฉี ทว่าพบอวีป้านเซี่ยลู่เฉียนเฉียนและคนอื่นๆ มีเพียงบาดแผลเล็กน้อย เจ้าเล่าเหตุใดพวกเจ้าจึงมาอยู่ที่นี่ เมื่อกล่าวจบเจียงหลี่ก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่านี่เป็นคำถามที่โง่เขลา เรือเหาะของสำนักยังลอยอยู่เบื้องบน พวกเขาจะไปที่อื่นได้อย่างไร พวกข้าติดตามเรือเหาะของสำนักมา ผู้อาวุโสหวงซานฉีและศิษย์ฝ่ายในอีกหลายคนได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้พวกเขาพักรักษาตัวอยู่ในเรือเหาะ ผู้อาวุโสต้วนสั่งให้พวกเราลงมาจัดการทำความสะอาดสมรภูมิ หากพบสิ่งใดก็นับเป็นของของพวกเรา พวกเขาบาดเจ็บ เจียงหลี่ชะงักไปเนื่องจากตัวเขาอยู่ไกลจากสมรภูมิหลัก และผีดิบดำของเขาก็ซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำ ทำให้เขามิอาจรับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนผิวน้ำได้เลย จัดการสมรภูมิ ข้าเห็นว่าผู้ฝึกตนมากมายกำลังทอดแหที่แม่น้ำ พวกเขากำลังค้นหาสิ่งใด เจียงหลี่ไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าผีดิบดำของเขาเคยซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำ จึงทำทีเป็นถามออกไป อันที่จริงก็มิได้มีของล้ำค่าอะไรนัก ผู้อาวุโสและศิษย์ฝ่ายในต่างมิได้ให้ความสนใจ มีเพียงพวกเราศิษย์ฝ่ายนอกกับพวกผู้ฝึกตนอิสระเท่านั้นที่ยังเสาะหาอยู่ ดูสิอวีป้านเซี่ยพาเจียงหลี่ไปยังอีกฟากหนึ่ง ขณะเดียวกันลู่เฉียนเฉียนกำลังใช้พลังปราณธาตุน้ำควบแน่นสายน้ำ เพื่อล้างสิ่งของสองสามชิ้นที่วางกองอยู่บนพื้น เจียงหลี่มองปราดเดียวก็ตระหนักได้ในทันที ของเหล่านี้คือสมบัติที่ถูกทิ้งไว้โดยเหล่าผู้ฝึกตนที่เสียชีวิต เมื่อร่างของผู้ฝึกตนจมหายลงสู่แม่น้ำ ก็จะถูกลากลงไปโดยรากไม้ที่ซ่อนอยู่ใต้สายน้ำ ทำให้ไม่อาจนำกลับคืนมาได้ สิ่งที่เหลือไว้ให้ค้นหาก็มีเพียงซากเศษของสมบัติเหล่านี้เท่านั้น ข้าว่าสมบัติเหล่านี้คงมิอาจใช้งานได้อีกแล้วกระมัง แม่น้ำต้นกำเนิดสายนี้ถูกชโลมไปด้วยโลหิตของศพหยินจนกลายเป็นสีดำสนิท สมบัติพวกนี้แช่อยู่ในน้ำมาเนิ่นนาน ต่อให้เป็นวัตถุวิเศษหากไม่ใช่ของที่สอดคล้องกับพลังหยิน ก็คงยากที่จะคงสภาพเดิมไว้ได้ อาจใช้งานไม่ได้ แต่ก็ยังสามารถนำกลับไปถลุงเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการหลอมใหม่ได้อยู่ เจียงหลี่เจ้าเลือกดูสักชิ้นสิ เจียงหลี่จึงเข้าใจว่าสมบัติเหล่านี้ยังพอมีประโยชน์อยู่บ้าง อย่างไรก็ตามเมื่อเขามีทรัพย์สมบัติมากมายจึงมิได้ให้ความสนใจกับของเล็กน้อยพรรค์นั้น เจียงหลี่อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเสียดาย ให้ตายเถอะหากรู้แต่แรกเขาควรจะปล่อยให้ผีดิบดำค้นหาให้มากกว่านี้ ด้วยไมตรีจากอวีป้านเซี่ยและคนอื่นๆเจียงหลี่จึงจำต้องเลือกสมบัติรูปตะขอที่สกปรกชิ้นหนึ่งอย่างเสียไม่ได้ ก่อนจะเก็บมันไว้ในถุงของตน เจียงหลี่ครั้งนี้ต้องขอบคุณเจ้ามาก หากมิใช่เพราะเจ้าส่งข่าวไปยังสำนักได้ทันเวลา เกรงว่าพวกเราทั้งหมดคงมิอาจรอดชีวิตกลับมาได้แล้ว ภารกิจครานี้เจ้ามีคุณูปการสูงสุด หลังจากที่สำนักแจกแจงรางวัล เจ้าคงได้รับส่วนแบ่งมากที่สุด อวีป้านเซี่ยกล่าวถึงภารกิจที่ผ่านมา สีหน้าของทุกคนดูไม่สู้ดีนัก เพราะเมื่อวานนี้พวกเขาต่างเผชิญกับห้วงแห่งความเป็นความตายโดยแท้จริง สหายสองคนต้องจบชีวิตลง ส่วนอีก5คนที่เหลือต่างได้รับบาดเจ็บ แม้พวกเขาจะรอดมาได้แต่ร่างกายก็เต็มไปด้วยบาดแผล ร่างพันไว้ด้วยผ้าพันแผลหนาแต่ละดูทุลักทุเลยิ่งกว่าเจียงหลี่เสียอีก ถึงกระนั้นอวีป้านเซี่ยยังคงรักษาคำพูด กล่าวถึงข้อตกลงก่อนหน้าและต้องการแบ่งปันรางวัลให้แก่เขา เจียงหลี่เองกลับรู้สึกกระดักใจอยู่บ้าง เพราะด้วยความเอ็นดูจากหวงซานฉี สำนักจึงมอบรางวัลแก่เขามากกว่าผู้อื่นหลายส่วน พวกเราต่างเป็นสหายกัน จะต้องพูดเช่นนี้ไปใหญ่ ข้าได้ยินเรื่องของสองคนนั้นแล้ว เสียใจด้วยหากข้ารวดเร็วกว่านี้อีกเพียงนิด พวกเขาอาจไม่ต้องสังเวยชีวิต ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง แม้เจียงหลี่จะไม่คุ้นเคยกับศิษย์ที่เสียชีวิตมากนัก ทว่าทั้ง5คนนี้ล้วนสนิทสนมกับพวกเขาเป็นอย่างดี เป็นธรรมดาที่จะตกอยู่ในห้วงความเศร้าโศก เขากล่าวปลอบโยนแม้มิอาจรู้ได้ว่าคำพูดเหล่านั้นจะช่วยเยียวยาใจพวกเขาได้หรือไม่ ข้าบอกแล้วว่าเราเป็นสหายกัน เจ้าไม่จำเป็นต้องพูดเช่นนี้ หากจะโทษก็จงโทษพวกผู้บำเพ็ญพเนจรที่โลภมากนั่นเถอะ เอาเถิดอย่าได้พูดถึงเรื่องนี้อีกเลย รางวัลจากสำนักในครั้งนี้ช่างใจกว้างนัก เพียงพอให้เราฝึกตนไปได้อีกนาน ในช่วงเวลาต่อจากนี้เราคงไม่ต้องออกไปรับภารกิจอีกพักใหญ่ ข้าคิดจะฝึกฝนอย่างจริงจัง แล้วเข้าร่วมการประลองสำนักฝ่ายนอกในปีนี้ เจียงหลี่ได้ยินดังนั้นก็นึกประหลาดใจ ศิษย์ฝ่ายนอกหาได้อ่อนแอ หลายคนมีรากวิญญาณขั้นสูง ฝึกปรือจนถึงขอบเขตกลั่นลมปราณขั้นปลาย ระดับพลังสูงส่งยิ่งเชี่ยวชาญเคล็ดวิชาและเปี่ยมด้วยประสบการณ์ ศิษย์ปีหนึ่งจะรับมือได้เช่นไรกัน เว้นเสียแต่เจียงหลี่ที่เป็นกรณีพิเศษ ทว่าอวีป้านเซี่ยนั้นเอาความมั่นใจมาจากที่ใดกัน เจ้าพูดจริงหรือ เจียงหลี่เอ่ยถามอย่างแปลกใจ ก็แค่ลงประลองจะต้องวิตกกังวลไปใหญ่ต่อให้มีอาจคว้าชัยก็ถือเป็นการสั่งสมประสบการณ์ไว้เป็นข้อได้เปรียบในวันหน้า โอ้ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง เจียงหลี่นึกว่าอีกฝ่ายไปได้โชควาสนาจากแคว้นผนึกใต้เสียอีก ในเมื่อเป็นเช่นนั้นข้าก็จะเข้าร่วมด้วย เจียงหลี่ยืดเส้นยืดสาย เสียงกระดูกทั่วร่างดังก้อง ก็แค่การประลองสำนักฝ่ายนอก พวกมันเตรียมตัวรับหมัดจากเขาได้เลย จบตอน